จริงนะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือชื่อเดิมคือกรมส่งเสริมการส่งออกเรามีภารกิจที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการนะคะสามารถที่จะขยายการส่งออกไปตลาดต่างประเทศได้โดยที่มีการพัฒนาสินค้าแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งแมลงก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอนาคตแล้วก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะที่จะให้ตรงกับความต้องการของตลาดซึ่งทางนี้เป็นไปตามนโยบาย Creative Thailand หรือ Creative Economy นะคะซึ่งเบื้องหลังก็คือเราจะต้องทำอย่างไรที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการจาก local ไปเป็น global ได้ค่ะ
I'm Massimo Reverberi. I'm the founder of Bugsolutely. Bugsolutely is a Thai company that is the first in the world to make pasta containing 20% of cricket flour. Thailand has a potential market for the whole insects. Recently, we contacted with the DITP and they asked us how they can support us, and they created an area at the THAIFEX, and I'm very proud to say that the Prime Minister has shown the cricket pasta to the media as an example of new products, food innovation, and possibility of exporting of new products from Thailand to other countries. I hope there will be with DITP the possibility to collaborate more and to show these new insect products in food fairs all around the world.
ประเทศไทยตั้งเป้าหมายให้สู่การเป็นประเทศแห่งนวัตกรรมสร้างสรรค์ด้านอาหารนะคะที่จะแสดงศักยภาพของประเทศในฐานะที่เราเป็นครัวสร้างสรรค์ของโลกทีนี้เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมอาหารของโลกเราก็มุ่งเน้นที่จะเชิญชวนบริษัทผู้ผลิตที่จะวิจัยหรือพัฒนาอาหารชั้นนำของโลกมาลงทุนในกิจการด้านนวัตกรรมในประเทศไทยนะคะซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเราได้เดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับประเทศคู่ค้าแล้วก็ประเทศที่เป็นตลาดหลักของเรามากมายนะคะให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาศักยภาพกับผู้ประกอบการนะคะการที่จะเปิดตลาดใหม่ๆเพื่อที่จะสามารถที่จะขยายตลาดได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะทั้งนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่จะให้ไทยเป็นครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะ
การสนับสนุนภาคการส่งออกเป็นหัวใจสำคัญของระบบเศรษฐกิจไทย ที่สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศเป็นมูลค่ามหาศาลในแต่ละปี และเม็ดเงินเหล่านี้จะได้ย้อนกลับไปพัฒนาประเทศสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายตรงการค้าระหว่างประเทศ 1169 เจ้าหน้าที่จะคอยให้บริการข้อมูลและคำปรึกษาแก่ท่านด้วยใจบริการ